สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาพี่เปาเข้ามาหาตาหวานเหมือนเดิมนะคะ แต่แทนที่จะไปหาน้องก็กลับมานอนตักแม่ซะอย่างนั้น น้องก็ควานหาพี่เปานะคะ น้องได้กลิ่นเปา แต่เปาไม่ไปอยู่ใกล้ๆน้องวิ่งมานอนตักแม่ พี่เปาไม่มาหาตาหวานใช่ไหมคะ พี่เปาหนีหนูเหรอ นี่ไง พี่เปาไม่มาตาหวานมาหาเองก็ได้เนอะ ตาหวานค่อยๆเดินออกมาจากกรงมาหาเปานะคะ เจ้าเปาก็เหมือนจะกลัวน้องหนีมาอยู่บนตักแม่ ไม่ยอมลงไปหาน้องที่พื้น ยังต้องคอยจับเปาไว้นะคะ เดี๋ยวเปาวิ่ง เปาก็ทำหน้าตาตื่นๆแบบนี้ทุกครั้งที่เจอตาหวาน ไม่รู้จะกลัวน้องทำไมตัวก็โตกว่าน้องตั้งเยอะ เห็นไหมคะ ตาหวานดมหาเปา เจอพี่เปาไหมคะ ตาหวาน พี่เปาอยู่ตรงหน้าหนูเนี่ยแหละ เนี่ยเห็นไหม เจอพี่เปายังเนี่ย เจอพี่เปาแล้ว เห็นไหม พี่เปาตัวโตตัวเดิม พี่เปาคนเดิม คนอ้วนๆนะคะ มาหาแล้ว เมื่อวานตอนตาหวานดมๆเปาแบบนี้ค่ะ ตรงตอนดมที่หูเปา เปาก็กำลังเคลิ้มๆ ตาหวานงับเข้าที่หู เปาตกใจกระโดดพรวด ดีนะว่าจับไว้ น้องก็คงไม่รู้ว่าจะทำให้พี่เจ็บนะคะ แต่พี่กำลังจะหลับก็เลยตกใจ จากนั้นเปาก็เลยยิ่งกลัวตาหวานเข้าไปอีก พออุ้มเข้ามาจะหาน้องก็กระโดดมานั่งตักซะแทนซะนี่ น้องก็เลยต้องเป็นฝ่ายเดินมาหาแทน น้องก็ยังดมๆทำความรู้จักพี่เปาต่อไปนะคะ เปาเขาก็ไม่ได้ขู่อะไรตาหวานนะคะ แต่เหมือนเขาก็หวาดระแวง แต่ก็ไม่ไม่เห็นยื่นมือไปตบหรือจะส่งเสียงขู่อะไร แต่ก็ไม่เข้าไปหาตาหวานใกล้ๆอะค่ะ กลายเป็นพี่กลัวน้องไปซะอย่างนั้นไป ขยับเปาลงไปหาตาหวานกี่หนเปาก็กระโดดขึ้นมานอนตักอยู่แบบนี้อะค่ะ ไม่ยอมลงไปหาน้อง แล้วพอปล่อยปุ๊บเนี่ยค่ะ วิ่งไปเข้าไปอยู่ในตรงซอกที่วางกล่องรองเท้า เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมาไปแอบอยู่ในนั้นนะคะเนี่ย มันมีช่องอยู่นิดนึงนะคะ ตรงที่วางกล่องรองเท้าไว้ เจ้าเปากระโดดตุ๊บเข้าไปอยู่ในนั้นเลย เดี๋ยวต้องรีบขังตาหวานไว้ก่อนแล้วมาจับเปา เปาก็ไม่ยอมออก เรียกแล้วเรียกอีกก็ไม่ออก ดูสิคะ ไปแอบอยู่ในนั้นซะ ตัวก็เบลอเทอร์ไปอยู่ในช่องนิดนึง เวลาปล่อยเปาเขาจะอย่างนี้แหละค่ะ จะไปแอบซ่อนตามมุมต่างๆ ถ้าเป็นตรงข้างนอกก็จะไปอยู่ใต้รถ ก็ต้องไปลากขาออกมาจากใต้รถ กว่าจะจับได้แต่ละทีก็เล่นเอาเหงื่อตกนะคะ ที่ไม่ปล่อยเปาเป็นอิสระเหมือนตัวเล็กอ่ะ ก็คือกลัวเขาจะออกไปนอกบ้านแล้วเขากลับไม่ถูก เขาไม่เก่งเหมือนตัวเล็กอะค่ะ อย่างตัวเล็กนี่แบบพเนจรรอบ รอบบ้านเลย ไปทุกถิ่นฐานไปได้ไม่หลงนะคะ แล้วก็กลับมาโดยสวัสดิภาพบ้าง มีแผลบ้างตามอัธยาศัยของเขา แต่เปานี่ถ้าจะปล่อยไปไหนหรือให้เดินข้างนอกก็ต้องมีสายจูงอะค่ะ ไม่สามารถปล่อยอิสระได้ เดี๋ยวเขาหายไปจะไม่มีพยูนน้อยประจำบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าเปานำตาหวาน พอเจ้าเปามาอยู่ตรงกล่องตรงนี้นะคะ ตาหวานก็ดมกลิ่นตามเปามา แล้วก็เลยมาปีนอีกคนนึงค่ะ แต่เปาเขาไปนอนตรงชั้นล่าง แต่ตาหวานนี่ปีนกล่อง ไม่รู้ปีนขึ้นมาได้ยังไง มองก็ไม่เห็น หาทางลงก็ไม่เจออะ ดู ตาหวาน ปีนทำไมคะน่ะ ตาหวานตามหาพี่เปาเหรอ พี่เปาเข้ากรงไปแล้ว ตาหวานลงมาลูกมา สงสัยต้องอุ้มลงนะคะ ถ้าทางจะลงเองไม่ได้ ซนนะคะ ตาหวานซนตามกลิ่นพี่เปามาตรงนี้เลยปีนขึ้นมาบนพัดลมเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่ยังเมตตาตาหวานและเด็กๆที่บ้าน cat พเนจร ขอบคุณมากค่ะ